มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านจำนวน transaction ก็มากกว่า หนึ่ง ล้าน transaction
จุดเริ่มต้นของแอป K SHOP อะฮะมันคืออะไรฮะพี่อุ้ม
ด้วยแนวคิดที่ว่าเออมันจะดีไหมนะ ถ้ามีอะไรสักแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยมาตอบโจทย์พ่อค้าแม่ขายในการรับชำระเงิน ปัจจุบันนี้ค่ะมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดแล้วก็นะคะในการซื้อขายสินค้าผ่านแอป K SHOP ก็มากกว่า หนึ่ง ล้าน transaction
จุดเด่นของ K SHOP มีอะไรบ้างครับ
หน้าตาของแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายนะคะ
ครับ
จะมีเรื่องของ notification เสียงเตือนเมื่อมีการชำระเงินมาแล้วเป็นเสียงพูดเลย ซึ่งเราเป็นเจ้าแรก จุดเด่นที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของจะเอา K PLUS มาสแกนจ่าย จะเป็น Mobile Banking ของธนาคารอื่นๆ มาสแกนจ่าย หรือจะเป็นพวกกลุ่ม Wallet
อืมครับ
บัตรเครดิต หรือแม้กระทั่ง Mobile Banking ของต่างประเทศชำระผ่าน K SHOP ได้ทั้งหมดเลย ร้านค้ากลุ่มออฟไลน์ หรือว่าจะเป็นร้านค้ากลุ่มออนไลน์
อืม
นะคะ ก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน K SHOP ได้ทั้งหมด
อืมครับ
นะคะโดยที่เรามี report สิ้นวันสรุปยอดให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นรายสัปดาห์รายเดือนนะคะ ย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีด้วย
K SHOP กับ K Plus มีความแตกต่างกันยังไงครับพี่อุ้ม
ก็คือ คิว อาร์ บน K SHOP จะเป็น คิว อาร์ สำหรับรับชำระเงินที่สามารถรับชำระได้หลากหลายรูปแบบมากกว่า
ครับ
มีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับพ่อค้าแม่ขายค่ะ รวมถึง report สิ้นวันด้วย
อืม
สำหรับบุคคลธรรมดานะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K SHOP ค่ะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะคะสำหรับนิติบุคคลที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ